คลิปนี้เนี่ยอาจจะต่างจากคลิปอื่นๆ เพราะคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการสัมภาษณ์ประสบการณ์ของเพื่อนผมที่ไปเรียนอยู่ประเทศสวีเดน ซึ่งผมเนี่ยไม่ได้เป็นคนเล่าเองนะ เดี๋ยวให้มันเล่า เออเพื่อนเจ๊
ว่าไงเพื่อน
มึงช่วยเล่าเรื่องที่มึงไปเรียนสวีเดนมาดิว่าเออมึงเป็นมายังไงเนี่ยทำไมถึงไปเรียนเมืองนอกได้เล่าให้กูฟังหน่อยดิเพื่อนมันเกิดขึ้นเพราะอะไร
เรื่อง เรียนเมืองนอกเหรอ
ใช่
ช่วงมห้าตอนอยู่ไทยอะมันไอ้นี่ไงพ่อกูชวนมาอยู่กูก็เลยได้มาอ่าฮะใช่
อยู่ดีๆก็ย้ายไปอย่างเงี้ย
กูไปปุ๊บกูขอใบลาออกกูเซ็นกูออก
ฮะ
แค่นั้นเลย
มึงไม่เอาวุธเหรอจบม หก เนี่ยมึงไม่เอา
กูไม่เอากูไม่เอากูทิ้งไว้แค่มสามกูทิ้งไว้แค่นั้นเลยกูแบบไม่ได้ทำเรื่องย้ายไม่ทำอะไรเลยกูไปขอใบลาออกเขาที่ห้องวิชาการแล้วกูกูเซ็นออกตรงนั้นเลยแล้วกูออกมาจากโรงเรียนเลยเออกูพูดจริง
โอ้โห เราคือพ่อแม่มึงทำยังไงบ้างเรื่องแบบที่จะไปเรียนเงี้ยมันต้องมีโรงเรียนรองรับอะไรยังไงเงี้ย
ของกูไม่ต้องเพราะว่ากูใบลาออกไงคือแบบลาออกแล้วอ่ะ
แบบเล่นเกมผีมาครึ่งเกมแล้วแบบใกล้เจอ jump scare แล้วกดออกเกมอะไรเงี้ย
อ่าใช่ใช่เออเพื่อนกูลืมเล่าไปเรื่องหนึ่งเว้ยก่อนที่กูจะมาลาออกอะตอนนั้นอ่ะมันเป็นคาบฟิสิกส์เว้ยกูแบบกำลังสอนแบบกำลังเข้มข้นเลยเนื้อหากำลังยากเลยตอนนั้นสมองกูมันก็ไม่รับรู้อะไรแล้วจะย้ายโรงเรียนอยู่แล้วอ่ะ
เออจะออกแล้วอ่ะ
get ไหมใช่ใช่กูก็เลยยกมือขึ้นมากูครับผมขอไปเอาใบลาออกครับ กูก็ทำแค่นั้นอะแต่กูไม่ได้ลงรายละเอียดเลยว่ากูจะไปเอาใบลาออกมาทำอะไรกูก็แบบทำหน้าแบบกูเขาทำหน้าแบบเดอะล็อกอ่ะแล้วกูก็เดินออกมาจากห้องเลย
ฮะ แล้วสรุปแม่งออกจริงครูคนนั้นน่าจะแบบโอ้พอมึงถึงมาบ้านมาอะไรเงี้ยคือมันเป็นยังไงมึงช่วยเล่าหน่อยได้ไหมตอนนั้นอะ
ที่นี่อ่ะสวีเดนอ่ะนะอยู่ห้องเพื่อนแชร์ห้องกับน้องมีสองเตียงอยู่แล้วคับๆงี้แหละไอ้เหี้ยบ้านไม่ได้ใหญ่หรอก
เป็นคอนโดใช่ป่ะ
เป็นอพาร์ตเมนต์
ตอนที่มึงเข้าโรงเรียนครั้งแรกเป็นยังไง
นี่เดี๋ยวกูเล่าให้ฟังคือในหัวกูคิดว่ากูไปเรียนโรงเรียนที่สวีเดนกูคิดว่ากูไปเนี่ยกูเจอเด็กหลังแน่เลยกูต้องเจอคนสวีเดนเยอะแน่เลยไอ้เหี้ยกูเข้าไปในห้องโอ้ยอัลลอฮ์อักบัรไอ้เหี้ยเจอแต่พวกอัลเลาะห์ไอ้เหี้ย
อ่า <laughs>
กูเจอแต่พวกอัลเลาะห์ มีแต่แขกไอ้เหี้ย
แล้วทำไมมันมันไม่มีฝรั่งมันมีแต่แขกกับเพื่อน
เป็นเรียนเตรียมภาษายังไม่ได้เรียนแบบหลักสูตรปกติไงกูก็ไม่รู้ไงว่าเออแม่งจะเจอแบบนี้ไอ้เหี้ย
อ๋อ มึงไม่กลัวเหรอ <laughs> ตอนเรียนนี่เป็นยังไงมีเข้าแถวอะไรเหมือนไทยไหม
ไม่มีเพื่อน
อ๋อไม่มี
ตอนเช้าไม่มีอะไรเพื่อนถ้าเวลาปกติก็แปดโมงครึ่งบางวันก็เก้าโมงครึ่งแล้วแต่ตารางเรียนไม่ได้เรียนเยอะเหมือนไทยอ่ะเลิกเรียนก็บางวันก็เลิกเที่ยงบางวันก็บ่ายสองบ่ายสาม
เฮ้ยดีว่ะ
กูเรียนไปได้ประมาณครึ่งปีแล้วเทอมสองกูได้ย้ายห้องไปเรียนอีกห้องหนึ่งแล้วก็มีน้องคนนี้แหละชื่อน้องต้นมารู้จักกับกูเป็นคนไทยเหมือนกันที่มาเรียนอยู่สวีเดนไอ้เหี้ยโคตรบังเอิญกูก็ได้รู้จักกับน้องต้นทุกวันน่ะกูกับน้องต้นน่ะจะต้องขึ้นรถบัสไปเรียนแล้วคราวนี้น้องต้นน่ะมันเพิ่งมาเรียนโรงเรียนเนี้ยเทอมแรกคือเทอมนี้ใช่ไหมแล้วคราวเนี้ยมันไปขึ้นรถบัสผิดป้ายเว้ยใช่มันขึ้นผิดป้ายแล้วซึ่งกูก็เคยขึ้นผิดป้ายเหมือนกันแล้วเป็นป้ายเดียวกันที่ขึ้นผิดรู้ไหมมันพากูไปไหน
ไปไหน
มันพากูออกนอกริมเมืองไปทางนู่นนะเข้าป่าไปนู่นนะไอ้เหี้ย
<laughs> เข้าป่าไปหาอะไรอะไปหาโง่
เออไอ้เหี้ยแล้วคือของกูไม่เท่าไหร่เพราะว่า กดลงทันแล้วก็เปลี่ยนสายกลับมาที่เดิมได้แต่น้องต้นอ่ะมันนั่งไปลงปลายทางอ่ะไอ้เหี้ยแล้วมันต้องเดินกลับมาโรงเรียนอ่ะมันต้องเดินตีนเปล่ากลับโรงเรียน
อ่า ทำไมมึงไม่เตือนน้องเลยอะ
ตอนนั้นยังไม่ได้สนิทกันมากตอนนั้นมันก็ไม่รู้มันขึ้นคันเดียวกันไงมารู้ทีหลังมาเล่าให้ฟังว่าพี่ผมขึ้นรถบัสผิดพอกูฟังปุ๊บเออน้องเหมือนกูเลย
อ๋อ พี่ทิ้งผมเออถ้าสมมติอะว่ามึงกับกูไปเรียนกันอยู่ญี่ปุ่นเงี้ยมึงว่าจะเอาชีวิตกันรอดได้ไหมประเทศที่แบบว่ามีวินัยกันขนาดนั้นอะ
ได้ได้ได้กลับไทย
<laughs> ได้กลับไทย <laughs> แล้วมึงคิดว่าเรียนที่นี่กับเรียนที่ประเทศไทยอันไหนดีกว่ากัน
ที่นี่แบบว่ามันไม่ค่อยมีเรื่องบูลลี่อะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยเจอเหมือนไม่เหมือนอยู่ไทยแบบว่าเด็กวงเด็กแว้นติดยาอะไรอย่างเงี้ยที่นี่ไม่ค่อยมีเพื่อนแทบจะไม่มีเลยก็ว่าได้อาหารการกินก็ฟรีเพื่อนตอนเข้ากลางวงกลางวันมึงเชื่อกูไหมไอ้มันมันมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งอะเป็นเหตุการณ์ที่แบบเกี่ยวกับพวกแขกที่แบบมันลากบ้านนั่นแหละเพื่อนคือแบบ
ฮะ เอาดี
มึงเชื่อไหมเมืองที่กูอยู่เนี่ยมันชื่อว่าเมืองเอ่อคาทรีนาโฮมเป็นเมืองเล็กๆเพื่อนแล้วคืออพาร์ตเมนต์กูอะมันอยู่ใกล้สี่แยกกลางเมืองเลยเว้ย
อ่า อืม
แล้วมึงเชื่อไหมมันเคยมีคนอะเป็นแขกอะมาวางระเบิดอยู่ตรงสี่แยกอะมึงเชื่อกูไหม
<laughs> เอาดี
ตำรวจตำรวจคือวิ่งกันให้วุ่นนะแบบต้องเอาเทปมาพันล้อมกั้นบริเวณนี้อะรัศมีกี่เมตรกี่เมตรก็ว่ากันไป
สี่แยกไฟแดงอะ
ไอ้เหี้ยเทปพันให้เหลืองให้เต็มต้นไม้ไปหมด
สี่แยกไฟแดงเหรอ
ใช่เพื่อนถ้าแบบเรียกง่ายๆมันก็เหมือนสี่แยกไฟแดงแต่มันไม่มีไฟแดง
โอ้ อ๋อ
มันแค่เป็นสี่แยกเฉย
แล้วไม่มีไฟแดงนี้เกิดอุบัติเหตุกันไหมหรือว่ายังไงทำไมไม่มีไฟแดงอะ
ไม่ไม่เกิดเพื่อนในเมืองเล็กๆไม่ค่อยมีที่นี่คือระบบจราจรเขาคือเป็นระเบียบสัสๆอะแบบคือถ้าเห็นคนยืนเราทางม้าลายก็คือรถทุกคันนี่คือต้องชะลอละถ้าไม่ชะลอนี่ก็แบบมึงหน้าด้านไอ้เรื่องวางระเบิดจบยังไงรู้ไหม
โดน ก็ยังไงเพื่อน
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอา <laughs> ไม่รู้เหมือนกันอาจจะโดนรวบไปแล้ว
แต่มันไม่ได้ระเบิดอะไรแค่นั้นแหละ
แล้วมันทำไปทำไมวะกูไม่เข้าใจ
ไม่รู้เหมือนกันไอ้เหี้ย
เออแล้วช่วงแบบฤดูกาลเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างของประเทศมึงอะ
ช่วงนี้ฤดูหนาวเพื่อนหิมะให้ลืมเอาโบ๊ะบ้าเลยหิมะ
มึงยังไม่พูดถึงเรื่องอาหารเลยเพื่อน
อยู่บ้านไม่มีปัญหาเพื่อนอยู่บ้านพ่อทำให้กินพ่อเป็นคนไทยทำอาหารไทยตอนไปโรงเรียนพอมาแรกอะไรอะไรมันก็แปลกหมดอะไรที่ไม่เคยกินอ่ะอยู่ไทยกินแต่ก๋วยเตี๋ยวกินแต่ข้าวมันไก่เหี้ยมานี่แบบบางทีกินพาสต้ากินสปาเกตตี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็แปลกใหม่ดีเหมือนกันอยู่ไทยไม่ค่อยได้กินรสจัดจ้านอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วไงมานี่ก็เลยแบบกินได้หมดแต่เรื่องอาหารมันจะมีอยู่วันหนึ่งคือวันนั้นอะเป็นตอนพักเที่ยงเป็นวันพฤหัสทุกวันพฤหัสอ่ะเขาจะให้กินซุปเว้ยแม่ง
อืม
random เลยเหี้ยแต่ละอาทิตย์ไม่เหมือนกันแล้วมันมีอยู่วันพฤหัสเหนือกูกับน้องต้นเดินไปโรงอาหารแล้วแบบเหี้ยวันพฤหัสอีกแล้วซุปแม่งไม่น่าจะอร่อยแน่เลยแต่แบบสีมันน่ากินไงก็เลยแบบไปต้นลองกันสักหน่อยคำแรกเท่านั้นแหละไอ้เหี้ยมองหน้ากันบอกเหี้ยพี่ซุปหมา รสชาติมันเหี้ยมากอะคือไม่รู้นะว่ามันไม่ถูกปากหรืออะไรอะคือน้ำแกงน้ำซุปมันจะเป็นสีแบบเหลืองๆส้มๆอะแล้วแบบไม่มีความอร่อยเหี้ยอะไรเลยแล้วให้กินกับขนมปังอะมึงเอาน้ำซุปน้ำแกงอะไปกินกับขนมปังแข็งๆอะ
รสชาติมันเหี้ย <laughs> แล้วมันมันจืดมันเค็มมันยังไง
รสชาติเหรอเหมือนอาหารหมาเลยเพื่อน
แรง
แหละทำไมที่กูกับน้องต้นเรียกว่าซุปหมาไอ้เหี้ยแล้วพอพวกกูกินกันไม่หมดใช่ไหมตอนเก็บจานเราต้องอาจารย์เดินไปเก็บตรงเอ่อห้องนี่มันไม่ใช่เป็นห้องเนี่ยมันจะเป็นที่เขาให้วางจานสำหรับกินแล้วอ่ะต้องเทเศษอาหารทิ้งอะก่อนเทเศษอาหารทิ้งอ่ะกูมีไอเดียกูบอกน้องต้นว่าเฮ้ยต้นมึงเอาส้อมอ่ะไปจิ้มจิ้มน้ำซุปอ่ะแล้วมึงเขียนข้างจานเลยว่า
อ่า
food dog สรุปแม่งเขียนจริงไอ้เหี้ยตรงข้างจานอ่ะแม่งเขียนว่า food dog แล้วแม่งก็เอาไปเก็บอ่ะแล้วคือแบบมึงคิดสภาพคนล้างจานแล้วมาเห็นคำเนี้ยนี่เป็นไงวะ แม่ครัวที่ทำกับข้าวหรืออะไรเงี้ยแล้วแบบมาเห็นจานอาหารฟูดด็อกอ่ะ
ไอ้เหี้ยใจโคตรอำมหิตเลย
ก็มันซุปหมาไอ้เหี้ยตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไปอ่ะวันพฤหัสกูกับน้องต้นไม่แดกข้าวเลยจะแบบอดไปกินบ้านหรือไม่ก็กินข้างนอก
แล้วอาหารอะไรที่มึงคิดว่าอร่อยที่สุด
อร่อยที่สุดแล้วน่าจะเป็นพวกปลาเพื่อนทุกวันอังคารเขาจะให้กินปลาไม่ว่าจะเป็นปลาทอดปลาต้มปลาอะไรมีหมดอะนั่นแหละอร่อยเพื่อน
ปลาปลาดิบไหม
ปลาดิบอาจจะยัง
แล้วซูสเตอร์มิงไงของขึ้นชื่อสวีเดน
โอ้โหอันนั้นยังก่อนมานี่เป็นปียังไม่เคยได้ลองดูรีวิวแล้วรู้สึกสยิวกิ้วไงไม่รู้
เออแล้วไหนว่าเรื่องที่แบบว่าอีกเรื่องหนึ่งที่มึงอยากจะเล่าอ่ะ
เรื่องน้องต้นนั่นแหละน้องต้นอ่ะมันเป็นคนที่มีงานอดิเรกเว้ยมึงรู้ไหมน้องต้นมันชอบทำอะไรตกปลาเพื่อน
โอ้เหมือนพี่บูมปะโอพี่แซทีวีเออ
ใช่ น้องต้นมันเป็นคนที่ชอบตกปลาแล้วมันชวนเพื่อนมันที่เป็นเอ่อเป็นฝรั่งไปตกปลาเพื่อนเป็นบ่อปลาที่ฝรั่งเพื่อนมันนะบอกว่าเอ้ยเฮียบ่อนี้ปลาเยอะเฮียแบบสุดยอดบ่อนี้ตกไงก็ขึ้นอะไรเงี้ยแล้วแบบคือน้องต้นอ่ะมันจะมีเขาเรียกว่าพาหนะของมันคือจักรยานมันเป็นจักรยานไฟฟ้ามัน
เติมพี่
เออ
เป็นจักรยานมีเครื่อง
อ่าฮะ
แล้วคือจังหวะที่มันกำลังขับจักรยานไปอ่ะมันเหลือบไปเห็นงูเหี้ยงูเพื่อนมันเห็นงูอยู่ข้างบ่อปลาแล้วคือแบบทั้งวันวันนั้นอ่ะมันตกแล้วมันไม่ได้ปลาเลยเว้ยมันไม่ได้ปลาแล้วแบบมันเหลือบไปเห็นงูอยู่ข้างบ่อปลาใช่ไหมเพื่อน
เออ
มันก็บอกเพื่อนหลังมันอ่ะมันบอกว่ามึงเห็นไหมน่ะงูไอ้เหี้ยตัวรุ่นๆเลยระวังนะอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนหลังมันก็ไหนว่างูแล้วเพื่อนหลังมันทำไงมันเอาจักรยานมีเครื่องของน้องกูอะแม่งซิ่งเข้าไปหางูไอ้เหี้ยแม่งจะฉกหน้าอยู่แล้วไอ้เหี้ยถ้างูมันขึ้นมาซ้อนได้มันขึ้นมาแล้วอ่ะจังหวะนั้นน้องต้นกูบอกว่าไงรู้ไหมบอกว่าถ้างูมันขึ้นท้ายเบาะกูนะกูทิ้งจักรยานกูไว้นี่แหละมึงอยู่กับงูไปเลย
ตกตั้งนานมึงไม่สังเกตเห็นงูมันไม่ฉกมึงก็บุญแล้วเนี่ย
บ่อไอ้เหี้ยปลาเยอะตกขึ้นแน่นอนไอ้เหี้ยเจอแต่งู
อยู่ข้างๆเลยอยู่ตรงใต้ตีนเลยพี่
ทำไมมันไม่กัดมึงวะหรือว่ามันเกรงใจมันอะไรวะ
งูเขินอายมีอีกเรื่องหนึ่งเพื่อนคือเรื่องเนี้ยวันนั้นเป็นวันพุธเพื่อนทุกวันพุธอ่ะคาบสุดท้ายของตารางเรียนจะเป็นคาบพละพวกกูอ่ะเรียนพละกันเสร็จแล้วใช่ไหมก็กำลังจะกลับบ้านกันแล้วน้องต้นกูอ่ะมันบอกว่าพี่ปวดขี้โอเคมันก็ไปห้องน้ำกูก็รอมันหน้าห้องน้ำแล้วรอไปพักนึงมันเดินออกมาบอกพี่ผมขี้ไม่ได้
อือฮึ ทำไมอ่ะ
มันบอกกูว่าพี่มันมีกลุ่มวัยรุ่นอ่ะเข้ามาเปิดเพลงแล้วก็เต้นกันในห้องน้ำมาพี่ ผมขี้ไม่ออก
<laughs> มึงทำไปทำไมวะคนจะขี้เหี้ยมัน
กูก็ไม่เข้าใจจุดประสงค์เหมือนกันว่ามันจะทำทำไม
ทำไปทำมันไม่ใช่คอนเสิร์ตนะเหี้ยคือถ้าเป็นที่ไทยอะมันก็พอๆกันมันก็เหี้ยพอๆกันมันแม่งมีคนแบบทุบประตูมั่งปิดไฟเล่นมั่งเหี้ยสุดก็สาดน้ำประเทศสวีเดนมีอะไรเปิดผับในห้องน้ำแล้วนี่มึงจะทำไงต่อกับชีวิตวะเพื่อนเรียนจบแล้ว
เออใช่ใช่ เรียนจบแล้วอะเพื่อนตอนนี้ก็ยังไม่มีเป้าหมายอะไรแน่ชัดเพื่อนแล้วกูแม่งรันทดชิบหายกูไม่ทำไมปีนี้กูอายุสิบเก้าใช่ไหมปีหน้ากูยี่สิบกูกลับไทยไม่ได้ยัดแม่
ฮะ อ๋อทหารไงเออ
ปีหน้ากูกลับไทยไม่ได้มึงรู้ไหมกูมาเนี่ยกูไม่ได้เรียนรอดอกูไม่ได้ขึ้นหมายเกณฑ์ทหารกูหนีทหารมา
แล้วกูลงคลิปนี้มันกูจะโดน
เออ
นี่เอาตรงไหมคือกูทำ YouTube เนี่ยกูยังอิจฉามึงเลยที่มึงแบบมีโอกาสได้เรียนเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยแบบได้ไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้ชีวิต
ไม่แน่มึงอาจจะได้มาเที่ยวก็ได้ได้คอนเทนต์ลงไอ้เหี้ยเที่ยวสวีเดนกับเพื่อนที่อยู่สวีเดนครั้งแรกอะไรอย่างงี้
เนี่ย คนดูก็จะต้องช่วยผมด้วยเพราะว่าถ้าผมไม่มีคนดูผมก็ทำไม่ได้ถึงจุดนี้หรอก
คนที่ดูคลิปนี้อยู่นะอยากให้ช่วยสนับสนุนช่องเพื่อนผมหน่อยช่องเล็กๆฝันเบิ่มเทิมไอ้เหี้ยมันจะได้มาเที่ยวกับผมไงเดี๋ยวคนดูจะได้ดูแบบเออแม่งโดนหิมะกัดแล้วก็ตายอยู่กลางหิมะอะไรอย่างงี้เอ้ยไม่ใช่
เงินที่จะไปเที่ยวตรงนั้นได้นี่ต้องกี่หมื่นวะเนี่ย
ก็ค่าตั๋วค่าที่พักอะไรอยู่กี่วันกี่วันก็ต้องคิดดีๆอ่ะเพื่อนกูว่ามีเป็นแสนแหละ
ต้องระดับพี่ผมอะระดับแจ็คกี้ถึงจะไปได้ <laughs> มึงมีอะไรอยากจะบอกกับคนดูไหมก่อนปิดคลิป
ไหนๆก็ใกล้วันตรุษจีนละสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย
สวัสดีครับ เย้
สวัสดีปีใหม่จีน
<laughs> ปิดดื้อๆปิดดื้อๆอย่างนี้เลย
สุดยอด